สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวสินค้าครับ คีมตัดลวดนี่นะ ซื้อมานานแล้วครับจะปีหนึ่งแล้วมั้ง เกือบปีแล้ว ถือว่าใช้ดีนะครับ ตัดสายไฟก็ดีนะครับเนี่ย ตัดได้ดีคม ปอกก็ได้ปอก ได้ ตัดดีครับ เหมาะสำหรับช่างไฟนะครับ น่าหาซื้อมาใช้ ช่างซ่อมโทรศัพท์อย่างที่เขาว่าครับ ตัดสิ่งแต่อะไรก็ ถือว่าใช้ได้คม ใช้ดีอยู่ ก็ลองไปหาซื้อ มาใช้กันดูนะครับ ราคา ไม่ถึงครึ่งร้อยนะประมาณนั้นนะครับ ที่แอปส้ม Lazada ก็มีนะครับ ขอบคุณครับ